ครับขณะนี้ผมได้มาเยี่ยมสมาชิก ไอ เอ ที ครับที่บ้านบ้านทาเนาะ
บ้านท่าบ้านท่า
บ้านทาตำบล
ตำบลส้มป่อย
บ้านท่าตำบลส้มป่อยอำเภอราศีสไลย ข้าวตอนนี้นะครับยังฝั่งฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ไม่ได้รองพื้นนะครับ ฝั่งนี้ไม่ได้รองพื้น ครับนาไร่เดียวกัน <laughs> แต่ฝั่งด้านนี้ครับซีกเดียวนะครับ
ตอนนี้ลองพื้น
ซีกนู้นครับ ได้รองพื้นครับข้าวข้าวจะแตกก็จะแตกกอ แต่ตอนนี้ข้าวนะครับสสภาพข้าว สภาพข้าวมันจะห่างมากนะครับ ห่างมาก ผมก็เลยแนะนำให้คุณพี่คุณพี่อะไรนะครับ คุณพี่สมจิตครับใช้ ปุ๋ยของไอทีเราสูตร ยี่สิบสองศูนย์สามบวกกับสิบสองสามศูนย์ ฟังกับคูน่า ตอนนี้ยังไม่ตอนนี้ยังไม่หวานนะครับ ข้าวมันจะเป็นแบบนี้ ครับคือผมบันทึกภาพวันนี้ตรงกับวันที่สิบเอ็ดครับวันที่สิบเอ็ด ถ้าคุณพี่สมจิตหว่านข้าวได้ประมาณสัก สิบวัน
อ่า
หว่านปุ๋ยไม่ใช่หว่านข้าวนะครับ ขอโทษ
หวานปุ๋ย
หว่านปุ๋ยได้ประมาณสักสิบวัน ผมจะมาถ่ายทำอีกครั้งหนึ่งหรือสิบถึงสิบสี่วัน ตอนนี้มาบันทึกภาพก่อนหว่านปุ๋ยนะครับข้าวมันจะห่าง ครับข้าวมันจะห่าง ครับแล้วก็วกมาฝั่งนี้ก็คือโพนหอม โพนหอมแนว <laughs> เอื้อนหอมแนว <laughs> ผู้กู้หอมหัวหอมเป็นจังได หัวงามอยู่สั่นพุดเอิญนะครับเบิ่งครับ อันนี้คือปุ๋ยเอ่อเขาเขาได้ ใส่ตัวหยวนครับยูโรร่องพื้นเนาะ
อ่าอ่าล่องพื้น
เอาเอามายืนอีกแน่ป่ะนี่จากหน้าก็มายืนสวนหอมครับแปลงหอมน้ำกัน ไอ้ไอ้แปลงนี่ประประมาณงานหนึ่งเนี่ยไอ้คุณพี่ใส่ใส่หยวนกับยูโรประมาณเท่าไหร่ ผสมกันแล้วไหมประมาณจาก
ก็แล้วมันผมประมาณเครื่องเครื่องสอบ
เครื่องกระสอบ
เครื่องกระสอบ
พ่นเดียวนี่เนาะ
อ่า
เอาคุณพี่ประทับใจปะ
ประทับใจเพราะว่ามันมันขึ้นมามันสิบ่คือ
มันบ่คือของเขา
บ่คือของเขาเออ
โอเค
มันสิเขียวเลย
เอาไป ครับพี่น้องครับเบิ่งคาดว่านี่สิได้หลายไปเลยหอมพ่นหอมแปลงเขาเนี่ยหอมเนี่ยเขาเนี่ย ประมาณจักโล
เว้าไปโลมันบ่ทันฮู้คือถ้ามันแห้งถ้ามัดมัดแห้งเข้าไปมันสิได้ฮู้
โอ้
โอ้มันก็ได้หลายเติบอยู่แล้ว
หลายเติบเนาะ
สามสี่ร้อยเป็นที่สี่ร้อยโลสามสี่ร้อยโล
โอ้ ครับครับครับงานเดียวนี่เนาะ
อืม
อ่าโอเคแล้วไปไปโซนพุ่นไปบ่นี่